จะเดินยังไงวะเนี่ย อุ้ม
ให้ลงคลิปอ้อย
ก็อย่าบังนะ
เฮ้ยเกะกะชิบหายเลยเว้ยฮะ
เดินย่ำได้ไหมเนี่ยก็เดินย่ำบนร่องได้ไหมเนี่ย เนี่ยจะเดินย่ำบนร่องนี่ได้ไหมเนี่ย
ได้
เป็นไงบ้างอะ
เออ ยกห่างหน่อยดินก้อนใหญ่ ดินมันก้อนใหญ่มันบังไว้อะ ดินมันก้อนใหญ่ชะนี้ เนี่ยดูนะจันทายไว้ตรงนี้เลยเนี่ยมันลงมาอย่างเงี้ยพอดีแล้วดูเนี่ยดูความลงของมันอ่ะสุดยอดเลยเนี่ยเห็นไหม
ลงสวยใช่ไหม
ใช่เข้าไปใกล้ๆนะเห็นไหมใช่ไปใกล้ๆนะ
เนี่ยลงสวยใช่ไหม
ฮะ
โอ้ลงสวยมากเลยโกะ
สวยมากเลยเนี่ยโอเคแล้วจบแล้วผมที่ถ่ายด้านข้างผมถ่ายด้านข้าง อย่าเพิ่งให้ติดคน
ติดดินก้อนใหญ่ก้อนนั้นนะ
เนี่ยปัญหามันก็มาจากดินด้วยนะชาลีนะ
อ้าวก็ทำไมไม่เอายี่มสองจานตีอะสับล่ะ
มันอยู่ข้างล่าง
เหรอ
อย่างนี้ไม่ใช่ปัญหา นะ อย่างเงี้ย
โกชาลีไม่เอายี่มสี่จานสับเหรอเนี่ย
ไม่ต้องสับมากเกินก็ไม่ดีอย่างเงี้ยดีแล้วอย่างเงี้ยดีแล้ว มันไม่ได้เป็นทุกที่ โอ้ถ้าดินละเอียดเนี่ยผมก็ต้อง
ลงสวยมากเลยโกชาลีอ้อยอ่ะ
ตรงนั้นละเอียดมันว่ายน้ำไปนะผม
เดี๋ยวถ่ายรูปเจ้าของไร่หน่อยนะ
ไว้ลงไปนอนบ้างอยู่เนี่ยมีตากบแล้วเนี่ย มีป่ะ
ไม่
ไป